สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ แน่นอุดร
และดิฉันนางสาวดรุณี ผากาเชิดค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม โรงเรียนนามนพิทยาคมค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำไข่เค็มสูตรดองเกลือค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ เกลือค่ะ ไข่เป็ดค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ขวดโหลพลาสติกค่ะ ผ้า แล้วก็ถุงน้ำ ขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เอาเกลือใส่ในหม้อแล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ ใส่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ จนให้เกลือละลายนะคะ ถ้าถ้าเกลือละลายแล้ว เราก็ปิดไฟเลยค่ะ พักไว้ให้มันเย็นนะคะ ขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ ล้างไข่เป็ดค่ะ เราจะเอาเฉพาะไข่ที่ไม่แตกนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็เอาไข่ใส่ในขวดโหลพลาสติกเลยค่ะ แล้วก็เทน้ำเกลือที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็เอาถุงดันน้ำค่ะ เพื่อให้เพื่อไม่ให้ไข่ลอยขึ้นค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาไข่เค็มที่พวกเราทำค่ะ ขอขอบคุณคุณตาผายผากาเชิด ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้แก่พวกเราค่ะ และดิฉันนางสาวจารุวรรณ แน่นอุดร
และดิฉันนางสาวดรุณี ผากาเชิดค่ะ
พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Let's go. S I S T T T A R. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back. Got your back. Got, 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 got your back.
말하지 않아도 알 수 있다 했잖아.